สวัสดีครับ ผมกษิต ภิรมย์ ในช่วงเดือนมกราคม สองห้าหกแปด อีกครั้งหนึ่ง และคราวนี้ผมจะขอ วิพากษ์วิจารณ์ เกี่ยวกับการปกป้องแล้วก็รักษา ทำนุบำรุง อธิปไตยของราชอาณาจักรไทย นะครับ โดยคณะรัฐบาล แล้วก็ดังที่ได้เห็นกันอยู่ว่าณวันนี้ข่าวคราวมากมายมาเป็นปีแล้วนะครับ หรือว่าในช่วง สองสาม ปีที่ผ่านมา เกี่ยวกับบทบาทอย่างกว้างขวางทั่วราชอาณาจักรไทย ของพวกโจรจีนสีเทา ที่ได้มาก่ออาชญากรรมในประเทศไทยอย่างไม่สะทกสะท้านต่อกฎเกณฑ์กติกาของบ้านเมือง แล้วก็มาใช้ช่องโหว่ช่องว่างของกฎเกณฑ์กติกา นอกเหนือจากการทำอาชญากรรมที่ผิดกฎหมายแล้วนะครับ ยังมาแต่งงานกับคนไทย นะครับ มาให้มีการอะไรครับ เกิดบุตรนะฮะ ฝากฝากท้อง ฝากกำเนิด เพื่อจะได้ใช้สิทธิ ของเด็กที่เกิดมาแบบนี้เนี่ย ในการที่จะมาทำธุรกิจสีเทา นอกจากนั้นแล้วก็ยังใช้เงินในการที่จะกว้านซื้อ กิจการธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ นะฮะ แล้วก็ในหลายๆกรณีพ่อค้าจีน ก็สามารถที่จะเดินทางมาซื้อทุเรียนผลไม้จากประเทศไทย สินค้าเกษตรสินค้าประมง โดยที่ไม่มีการขึ้นทะเบียน แล้วก็ไม่มีการเสียภาษี เสมือนว่าบ้านเมืองไทยของเรานั้นไม่มีคือไม่มีแปรใดๆทั้งสิ้น อีกทั้งก็ยังได้รับความร่วมมือจากข้าราชการและนักการเมืองที่ทุจริตคอร์รัปชัน ขายชาติบ้านเมือง ร่วมกันทำลายอธิปไตยของประเทศไทยอีกด้วย นั่นก็เป็นความเป็นไปที่เกิดขึ้นทุกขณะ อยู่ในประเทศไทยณวันนี้ แล้วก็เป็นข่าวในหน้าหนังสือพิมพ์มากมาย นะครับ นอกจากนั้นแล้ว ก็มีกระบวนการ อาชญากรรมข้ามชาติ แล้วก็ส่วนใหญ่ก็มักจะเป็นพวกโจรจีนสีเทา นะฮะ มันเป็นไปได้ยังไงที่ชาวต่างชาติ มาลงเครื่องบินที่สนามบินสุวรรณภูมิ แล้วก็มีขบวนการต้อนรับรับไป แล้วก็พาข้ามเขตแดนไปที่พม่า เพื่อไปทำงาน ในกิจกรรมที่ผิดกฎหมาย นะ เช่นพวกละศูนย์หลอกลวงประชาชนที่เรียกว่า Scam Center แหล่งอบายมุข นะครับ คาสิโนผิดกฎหมาย ตามตะเข็บชายแดนไทยกับพม่า ไทยกับลาว ไทยกับกัมพูชา ต่างๆเหล่านี้นะครับ มันก็มีอาชญากรรมข้ามชาติมากมาย เสมือนว่า ไม่มีหน่วยงานไทยจะเป็นทหาร จะเป็นตำรวจชายแดน เจ้าหน้าที่ศุลกากร เจ้าหน้าที่ของกระทรวงมหาดไทย ต่างๆนานาเหล่านี้ เสมือนว่าภายในประเทศไทยนั้น พวกโจรทั้งหลายจะเป็นจากเมืองจีน จะเป็นจากรัสเซียจากยูเครนจากคาซัคสถาน จะทำอะไรก็ได้ตามอำเภอใจในประเทศไทย แล้วก็ชายแดนของเรานั้น มันก็ถือว่าเป็นชายแดนที่รั่ว นะมีช่องโหว่ต่างๆมากมาย เหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นก็มักจะมาพูดเรื่องช่องทางทางธรรมชาติ มันไม่จริงครับ มันไม่ใช่ช่องทางทางธรรมชาติ มันเป็นช่องทางที่ ทำให้โจรอาชญากรรมต่างๆ ข้ามไปข้ามมาได้ ไม่ต้องไปผ่านตรงเขตตม.หรือว่าเขตศุลกากร แต่มันเป็น ช่องโหว่เป็นช่องทางธรรมชาติ เพราะว่าความล่มเหลวล่มล้มเหลวของเจ้าหน้าที่ของบ้านเมืองไทยจะเป็นฝ่ายกองทัพ ฝ่ายตำรวจ ฝ่ายกระทรวงมหาดไทย อันนี้ก็อาจจะก้าวไปจนถึง สำนักงานความมั่นคงแห่งชาติ กระทรวงการต่างประเทศ แล้วก็กอรมนหน่วยงานความมั่นคงภายใน ซึ่งส่วนใหญ่หรือเกือบทั้งหมด ก็ประกอบด้วย ทหาร โดยเฉพาะจากกองทัพบก เราก็มีองค์กร เครือข่ายอยู่ทั่วประเทศตลอดแนวชายแดนไทย เพราะฉะนั้นจะมาอ้างเรื่องช่องทางทางธรรมชาติที่ให้โจรผู้ร้ายข้ามไปข้ามมา มันเป็นไปไม่ได้ครับ เพราะว่าเรามีทหาร มีตำรวจ มีเจ้าหน้าที่ของกระทรวง มหาดไทย ต้องเร่งรัดในการทำงาน แล้วก็โดยสรุปก็คือว่า ตลอดแนวชายแดนไทยโดยเฉพาะกับพม่า กับลาวและกัมพูชานั้นเนี่ย มันหลวม ก็สะท้อนถึงความล้มเหลวในการ รักษาอธิปไตยของไทยและบูรณภาพเหนือดินแดนของไทย โดยฝ่ายเจ้าหน้าที่แล้วก็ ผู้บังคับบัญชาของเขาคือฝ่ายการเมืองเป็นความล้มเหลว นอกจากนั้นแล้วนะฮะโจรผู้ร้าย โจรจีนสีเทาเป็นการเฉพาะหรือจะเป็นมาเฟียจากรัสเซีย มาเฟียจากคาซัคสถาน ก็สามารถปฏิบัติการในประเทศไทยได้อย่างอิ่มเอิบใจสบายใจ นอกจากนั้นแล้วที่สำคัญก็คือว่าหน่วยงานสืบราชการลับ ตำรวจของพม่า ตำรวจของ เวียดนาม หน่วยราชการลับของเขมร แล้วก็หน่วยราชการลับหรือตำรวจลับอะไรต่างๆของจีนก็สามารถปฏิบัติการ อยู่ในประเทศไทยเสมือนว่าเขาเป็นเจ้าของอำนาจอธิปไตย นะครับล่าสุดก็มีที่เกิดขึ้นเป็นระยะระยะก็คือ หน่วยงานราชการลับของฝ่ายกัมพูชา ก็สามารถที่จะเข้ามาข่มขู่ชาวกัมพูชาที่ลี้ภัยทางการเมืองมาอยู่ที่ประเทศไทย แถมยังได้รับการร่วมมือจาก หน่วยความมั่นคงของไทยในการจับตัวแล้วก็ส่งกลับไปให้ กับกัมพูชาหรือไปให้กับเขมรหรือว่าไปให้กับจีน ทั้งๆที่มันผิดกฎหมายไทย นะครับโดยเฉพาะกฎหมายว่าด้วยการอุ้มฆ่าอะไรต่างๆเหล่านี้ เราจะไม่ส่งคนต่างชาติที่หนี ภัยเข้ามาอยู่ในประเทศไทยกลับไปที่ประเทศต้นทางเพราะรู้อยู่กับใจแล้วว่า สิ่งที่เขาจะได้รับก็คือการลงโทษ ทั้งด้วยการทรมานคุมขังหรือไม่ก็ด้วยการประหารโดยไม่มีขบวนการยุติธรรมใดๆเข้ามายุ่งเกี่ยวแล้วก็รู้ทั้งรู้ นะครับหน่วยราชการของไทย ที่ไม่เคารพในอธิปไตยของไทยแล้วอาจจะได้รับ อะไรครับค่าตอบแทน เหล่านี้ก็ไปให้ความร่วมมือกับรัฐบาลเผด็จการทั้งหลายที่อยู่รอบๆประเทศไทย มันเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องมันผิดทั้งกฎหมายระหว่างประเทศผิดทั้งกฎหมายไทยแล้วก็ผิดหลักมนุษยธรรมอีกด้วยนะครับแต่มันก็มีการปล่อยปละละเลยอย่างกว้างขวาง แล้วก็ณวันนี้ก็ยังไม่เห็นว่าแล้วรัฐบาลกำลังรับผิดชอบอย่างไงรัฐบาลของ นายนายกรัฐมนตรีแพทองธารชินวัตรทำอะไรกันบ้างรัฐมนตรีกลาโหมรัฐมนตรีต่างประเทศรัฐมนตรีมหาดไทย เลขาธิการสมช.ผู้อำนวยการกอรมน ต่างๆเหล่านี้ทำอะไรกันนะครับ มันก็เป็นความล้มเหลวจะไปโทษจีนโจรสีเทา นะครับ จะไปโทษหน่วยราชการลับของต่างประเทศจะเป็นจากพม่าจากจีน จากเวียดนามหรือจากกัมพูชามันก็ ไม่ควรจะไปโทษนะฮะ เพราะว่าเขามาทำอย่างนี้ได้ตามอำเภอใจละเมิด อธิปไตยและบูรณภาพเหนือดินแดนของไทยได้เพราะว่ามันมี หนอนบ่อนไส้นะฮะมีเกลือเป็นหนอน โดยข้าราชการการเมืองและข้าราชการประจำของไทยทั้งพลเรือนทหารและตำรวจนั้นให้ความร่วมมือ เท่ากับพวกนี้เขาเป็นโจร ของประเทศไทยร่วมมือกับโจรต่างชาติในการทำลายล้างความศักดิ์สิทธิ์ความน่าเชื่อถือ ให้กับสังคมไทยโดยองค์รวมเพราะฉะนั้นก็ถึงเวลาแล้ว ที่รัฐบาลแพทองธารชินวัตรจะให้เอาใจใส่เรื่องนี้ในขณะเดียวกันหน่วยงานความมั่นคงของเรานะฮะจะเป็นสันติบาล นะครับจะเป็นหน่วยสำนักงานข่าวกรองสำนักงานสภาความมั่นคงสำนักงานข่าวกรองของฝ่ายกองทัพต่างๆนั้น จะต้องมารวมพลังทำงานกันเป็นหนึ่งเดียวกัน เพื่อปกป้องอธิปไตยและบูรณภาพเหนือดินแดนนะครับ แล้วถ้าเกิดยังปล่อยให้เรื่องนี้ ลอยไปตุ๊บป่องตุ๊บป่องเหมือนผักตบชวาอีกไม่ได้แล้วมันเป็นภาระหน้าที่และพวกเราชาวไทย จะต้องออกมาส่งเสียงเรียกร้อง ให้ฝ่ายการเมืองและฝ่ายข้าราชการประจำโดยเฉพาะทางด้านความมั่นคงนั้น กลับเนื้อกลับตัวเอาใจใส่กับการงาน แสดงความรักชาติ แสดงขีดความสามารถที่ได้ต่างได้สาบานตนมาแล้วว่าจะรับใช้ประเทศชาตินั้น ได้มาทำงานอย่างจริงจังอธิปไตยและบูรณาภาพเหนือดินแดนของไทยเป็นสิ่งที่ทุกคนมีหน้าที่ ปล่อยปละละเลยไม่ได้คดโกงก็ไม่ได้ แล้วก็ความผิดทั้งหมดเนี่ย นะครับมันก็จะมารวมตัวอยู่ที่ตัวนายกรัฐมนตรีแพทองธารเป็นสำคัญก็ขอให้ท่านนายก ได้เอาใจใส่กับเรื่องเหล่านี้นะครับแล้วก็อย่าไปทำงานอะไรที่มันเสียเวลา งานไปเปิดงานงานไปเยี่ยมประชาชนพูดแต่เรื่องท่องเที่ยวเรื่องอะไรต่างๆเหล่านี้มันก็เป็นงานที่มีสาระแต่เป็นสาระที่มันน้อยมันไม่ได้สลักสำคัญอะไรถึงขนาดนั้น งานรักษาอธิปไตยความมั่นคงแห่งชาติความถูกต้องตามกฎหมายกฎหมายนั้นเป็นเรื่องที่เร่งด่วนแล้วก็จำเป็นก็ถึงเวลาแล้วที่คณะรัฐบาลนำโดยคุณนางสาวแพทองธารชินวัตรแล้วก็คุณพ่อของเขาผู้ยิ่งใหญ่ของสังคมจะได้ร่วมแรงร่วมใจกันทำประโยชน์ให้กับประเทศชาติอย่าทำอะไรแบบผักชีโรยหน้าอย่าทำอะไรแบบผิวเผินหาคะแนนนิยมไปวันๆหนึ่งไม่ใช่ครับภยันตรายได้เข้ามาถึงประเทศไทยอธิปไตยของเรากำลังถูกทำลายรอช้าไม่ได้แล้วครับขอขอบคุณมากครับสวัสดีครับ